นะครับประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงทั้งสองทีมนะครับรอนี่นะครับผ่านสนามมามากมายหลายแห่งแล้วเอาละเว้ยจังหวะนี้ก็ไปว่ายังไงผู้เล่นหมายเลข8ครับตีบอลย้อนมาเอาละเว้ยดีครับเซนเตอร์แบ็คครับหมายเลข8ครับจอมเก่าครับนี่นะครับของทางด้านนี้นะครับว่ายังไงดึงมาที่ทางด้านนี้ครับดึงฉีกผู้เล่นของทางด้านเบนสวัสดิ์ขึ้นมาเอาละเว้ยทางด้านนี้ครับผู้รักษาประตูตีบอลขึ้นมาที่ด้านผู้เล่นหมายเลข2
เดินเติมนี่ก็ได้เดินเติมมาพี่เป้ เปลี่ยนเลยพี่เป้เปลี่ยน จัดตูนี่ครับ
12ครับขึ้นเกมมาที่ด้านขวาครับนี่ครับผู้เล่นหมายเลข11ครับว่ายังไงตีบอลถ่ายไปซ้ายขวาไม่มีใครเติมขึ้นมาไม่มาแล้วก็ไม่ไปเอาเลยจังหวะนี้เอาเลยครับจังหวะนี้ว่ายังไงขยับเชือกขึ้นมายังไม่รีบยังไม่รีบมองซ้ายมองขวาหาช่องที่จะเจาะที่จะจ่ายจากไงจังหวะนี้ไม่ยังไม่ได้แล้วก็จ่ายมาดีด้านผู้เล่นหมายเลข 12 เอาเลยครับจังหวะนี้ยังไงยังไงกันจังหวะนี้น้องยาดาเปลี่ยนเกมไปที่ด้านซ้ายเอาเลยครับจังหวะนี้จับบอลลูกนี้ดีไปได้สวยยังไม่ให้ยังไม่จ่ายครับจนต้องอยู่ตอนนี้ครับนี่กับผู้เล่นหมายเลข11ครับเอาทางด้านนี่นะครับน้องยาดา
เอาไหม เอาไปลองมึงดู ลองมึงดู เอาแล้วโต
ยังไม่ได้ยังไม่ผ่านครับโอ้ เอาเลยครับจังหวะนี้ครับเอาเลยครับลุยกันต่อยังไงจังหวะนี้ขึ้นเกมมาเวสวัสดิ์ FC ดึงช้าหนึ่งจังหวะไม่ยังไม่ได้ยังไม่ผ่านครับจังหวะนี้ครับช้าไปแล้วโอ้โหครับเหลือจะเชื่อไปกันต่อครับจังหวะนี้ครับของทางด้านเอาครับจังหวะนี้หมายเลข17ครับ ขึ้นเกมมาที่ด้านขวานะครับผู้เล่นหมายเลข12นะครับเอาครับขยับขยื่นขึ้นมาจังหวะนี้ครับแล้วก็ตีบอลย้อนไปใหม่ครับทางด้านนี้ครับ
ทายกันเลยทายกันเลย
เล่นหมายเลข8ครับได้บอลจังหวะนี้ครับนี่ครับน้องยาดาเอาแล้วก็ขึ้นเกมไปเอาละเว้ยดีนะครับทางด้านนี้ครับน้องยาดาถึงไม่เร่งไม่รีบไม่เดินก็ไม่ไปนี่ครับไม่มาก็ไม่เข้าไม่เข้าก็ไม่ไปก็ไม่เคลื่อนเอาละเว้ยจังหวะนี้ครับว่ายังไงเอาตีบอลมาที่ด้านขวาหมายเลข
พี่เดินมาพี่ เปลี่ยน ได้เอาดูซองเลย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 
12ยังไงครับจังหวะนี้ยัดเข้าไปตรงกลางโอ้โหนี่นะครับขยับขึ้นมาย้อนมาใหม่ครับยังเป็นการของบอลวนด้านนี้ครับน้องยาดาครับ โอ้โหครับนี่นะครับถ่ายซ้ายถ่ายขวาครับตอนนี้นี่นะครับเซตหน้าเซตหลังครับตอนนี้ครับย้อนไปใหม่ฮะนี่นะครับหมายเลขเอาแล้วครับจังหวะโต้กลับของด้านนี้ครับมาแล้วครับเทพออยเทพออยได้บอลเทพออยเทพออยโอ้ โดนเข้าสองครับแม่ นี่นะครับโอ้ต้องประกบคู่ครับแม่มีความเร็วครับนี่ครับเทพออยโอ้เมียหมายเลข7ครับของด้านนี้ครับเวนสวัสดิ์นะครับโอ้เอาแล้วครับไปกันต่อครับนี่ครับผู้เล่นหมายเลข17ครับเกินเกมเร็วไปจังหวะนี้ครับไม่ขยับขึ้นมาแล้วก็จ่ายขึ้นพานขึ้นไปที่ด้านบนเอาแล้วครับย้อนมาใหม่ครับนี่ครับหมายเลข11ครับจังหวะนี้ครับแล้วก็ตีบอลยัดเข้ามาหมายเลข7ครับจังหวะนี้ก็ยังไงเอาแล้วครับจังหวะนี้ดึงคืนอยู่ตอนนี้ยังไม่ให้ยังไม่จ่ายเอาแล้วครับจังหวะนี้ให้มาที่ด้านผู้เล่นหมายเลข12เอาแล้วครับจังหวะนี้ตีบอลย้อนมาที่ทางด้านผู้
ซ้อมไปเรื่อยซ้อมไปเรื่อยแล้ว
เล่นหมายเลข7ครับโอ้ให้ลูกนี้ไม่ดีแต่ยังได้ครับยันนั้นไม่เข้าทางของด้านน้องยาดาน้องยาดาน้องยาดาว่าไงโยกหนึ่งทีโยกหนึ่งทีย้อนมาใหม่นี่ครับโอ้โหมิดฟิลด์จ่ายไม่ดีเอาครับโดนตัดได้ครับเวสสวัสดิ์ FC ครับได้บอลจังหวะนี้ไม่เป็นไงเอาเลยจังหวะนี้ครับนี่ตั้งเกมกันไปขยับยื่นขึ้นมาเอาละครับเป็นทางด้านเวสสวัสดิ์ FC ได้ครองบอลบ้างมาจังหวะนี้เอาเลยดีเลยครับจังหวะนี้ขยับขยื่นขึ้นมา
ไปดิ อาจารย์อาจารย์
นี่ครับยังไม่ได้ครับจังหวะนี้หาช่องที่จะจ่ายโยกเปลี่ยนฝั่งมา
เอาผมเล่เดียวกันวะนี่ เล่เดียวกัน
จังหวะนี้ครับจับบอลลงได้ดีแม่อย่างดีเลชาครับย้อนมาใหม่ครับนาทีทางด้านนี้ครับเทพครับ
คนละเลทบ่แม่นหรอ
เอาครับจังหวะนี้ครับไป
เออก็เปลี่ยนบ่ได้
นี่ครับสวัสดิ์ครับยังไม่รีบยังไม่รีบแล้วก็จิ้มซ้ายลูกนี้ขึ้นเกมไปจังหวะนี้ครับเอาเจ้าออยออยว่าไงเทพออยว่าไงเทพออยว่าไงยึกยักอยู่เอาแล้วครับเจ้า
เพราะว่าเขาให้เปลี่ยนในเลทไหมนะครับ
ลูกนี้ครับแม่
ต้องเปลี่ยนในเลทเจ้าของ
มีตัว
เพราะว่าเลทสูงลงต่ำ
ไปเจ้านี้ก็ของทางด้านเบนสวัสดิ์ย้อนมาเจ้าออยออยว่าไงออยยังไม่ได้ครับแม่ต้องตีเลย้อนมาใหม่ฮะ